มีสีแดงที่เดินมา อุ้ยขึ้นอยู่ริมคลองนี้เป็น กระจุกกระจุกเลยจ้ะ สวย เป็นดอกหญ้าที่สวยแล้วอยู่ตรงหน้าร้านขายดอกไม้พอดีเลย อันนี้เป็นร้านขายดอกไม้ อันนี้เป็นดอกหญ้า มันอยู่ตรงไหนมันก็ มันก็จะขึ้นเป็นกลุ่มๆอยู่ตรงนั้นเลยจ้ะ อืมแต่ละกอ ดินตรงนี้คือจะงาม เขาก็เลยเป็นดอกใหญ่สวยเชียว แล้วแล้วแล้ว ตรงนี้เป็นคลองใช่ไหมล่ะ คลองลงไปโน่นทะเลสาบ แล้วอีกฝั่งนึง เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อน ตืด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 นู่นอยู่ฝั่งโน่น ดอก ดอกเริ่มเฉาแล้วจ้ะ อยู่ตรงนู้นเป็น เป็นกระจุกอยู่ใต้ต้นไม้ หุย มีสีด้วย มีสีที่ไม่เหมือนใครด้วย เป็นตามลักแท้ เจ้าอยู่ไกลบ้าน <laughs> เป็นที่หลวงจ้ะ เป็นที่ของหลวง หืม อยากได้ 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 มันน่ะมีมีสีแบบออกสี สีชมพู อืม ถ้าได้กอนี่นะ สวย ตรงเป็นกอก็เป็นจ้ะ ดอกที่กำลังเหี่ยวก็เหี่ยว อันที่กำลังตะมุตะมิขึ้นมาก็เยอะจ้ะ คุณอะ ไปต่อจ้ะ ไปทางอื่น ไปเลาะริมทะเลสาบกันดีกว่า ตรงนั้นก็มีป่าคือกัน ป่าดอกหญ้านี่แหละ ไปกันเลยจ้า อยู่ ที่ด้านข้างของโรงแรมที่ริมทะเลจ้ะ นั่นมองไปเห็นทะเลไหม แต่จะดูดอกไม้หรือจะดูทะเล ไปดูดอกไม้กัน เป็นคืออย่างก็เขาชอบอยู่ใต้ต้นไม้หรือยังไงไม่รู้ แต่ว่ามันสวยดี เวลามันเกิดอยู่ใต้ต้นไม้ นี่เป็นต้นแอปเปิล งามแท้ๆ แล้ว อันนี้อยู่ด้านหลังของโรงแรมจ้ะ ไปไปไปต่อไปต่อ โอ้ยสวย กำลังขึ้นมาก็มีนี่ ยังไม่ทันบานเลย กำลังตะมุตะมิ พวกนี้กำลังบานสวย ดอกไม้เขาก็มาจัดใส่กระถาง ก็มีความเสี่ยงที่จะหิมะตก แล้วก็หนาว อยู่ริมทะเลจ้ะ ไปต่อจ้า คือก็แค่ดอกหญ้าน่ะ แต่จะสวยอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้ กอเดียว เฮ้ย ตรงนี้เป็นกุหลาบจ้า เดี๋ยวตอนดอกกุหลาบบานเราค่อยมาเที่ยวกันอีกทีนึง อันนี้เป็นของหลวง ของคอมมูนมาปลูกจ้ะ มาถึงตรงที่เคยมาเหล่ไว้ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว นึกว่าแต่มาตอนนี้จะแบบว่าเป็นสีฟ้าไปทั้งแถบทั้งผืนหญ้าตรงนี้ แต่ไม่ใช่จ้ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาตัดหญ้า บ่อยมั้ง เขาตัดหญ้าแบบเหี้ยนเลยอะ มันก็เลยไม่ทันได้เป็นเม็ด ไม่ทันได้เป็นลูกเป็นหัวให้ร่วงอะไรประมาณนี้หรือเปล่า รู้สึกว่าน้อยลงจ้ะ ผิดคาด <laughs> ผิดคาดตรงนี้เป็นสวนสาธารณะเป็นบ้านเก่าๆอยู่ริมทะเลสาบที่เขาอนุรักษ์ไว้จ้ะ ไว้ให้นักท่องเที่ยวมาชมกัน ก็ไม่มีไม่มีเหมือนที่เรา คิดไว้ แต่ว่ามันจะมีดอก อย่างอื่นอีก ตอนนี้แดดไม่ออกไม่รู้จะบานไหม เป็นดอกไม้สีขาว ดอกวีสิบปะ ตรงนี้เป็นเป็นสวนสาธารณะจ้ะ ที่มีเวทีให้ เวลาเขาจะมีงานอะไร ที่แบบว่าเป็นทางการนิดนึงอ่ะ เขาก็จะมาจัดตรงนี้แหละ อย่างสมสมมุติว่าเป็นงาน เอ่อ rock cancer rock cancer เอ่อ ร็อกต้านมะเร็งอะไรประมาณนี้จ้ะ หรือว่าเป็นพวกรถ American car รถเก่าอะไรเงี้ยเขามารวมตัวกันเขาก็จะมาตรงนี้จ้ะ เขาก็จะมาจัดงานตรงนี้แหละ มันก็จะอยู่ มันก็จะอยู่ใจกลางเมืองนี่แหละ เวลามีงาน ขายงานฝีมืออะไรงี้ก็มาจัดที่นี่จ้ะ โอ้ยแมงวี แมงวีเต็มเลย เราเดินไปดูดอกวีสิบป้ากันจ้ะ วีสิบปู หลายดอกวีสิบปู ดอกเดียววีสิบป้า นี่มาถึงตรงดง ดงของดอกวีสิบป้าแล้วจ้ะ มันไม่แดดไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร ปลา เอาไม่ใช่กบ กบยุบยับยุบยับ ฝนจะตกเดี๋ยวนะกบเข้าคู่ อ่าฮะร้องด้วยมีเสียงร้องด้วย ออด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  อย่าไปยุ่งกับกบเขาเลย แดดมันบดแล้วแม่จ้ะ มันก็เลย ไม่ค่อย มองไม่ค่อยเห็น หรือมันยังบานไม่เต็มที่ก็ไม่รู้แหละ อาจจะเป็นเพราะยังบานไม่เต็มที่ อันนี้ก็เป็นคลองที่ไหลลงมา ที่จะลงไปในทะเลจ้ะ ตรงนี้น้ำไม่ค่อยไหล เราไม่ได้อยู่ตรงที่คลองใหญ่ๆนั่น อันอากาศมันเย็นลงแล้วจ้ะ แดดบดไปพักนึง มันก็เริ่มฮุบ ดอกไม้ก็จะ ดอกหญ้าก็จะเริ่มฮุบ เขาป้องกันตัวเอง เผื่อฝนตกอะไรเงี้ย ดอกจะได้ไม่ช้ำ ดอกจะได้ไม่ช้ำน้ำ เพิ่งเริ่มบานจ้ะ ยังบานไม่หมด ขาวกุ ขาวไปหมดนู่นละจ้ะ ทางเดินนี่เลย นั่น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  ไป ไปยันถนนนู่นละจ้ะ คนชอบมาเดินดูกันอยู่ แล้วเขาก็จะเก็บไปปักแจกันไม่มีกลิ่นจ้ะ เป็นดอกหญ้าที่ไม่มีกลิ่น แต่มันบ่งบอกถึง ฤดูร้อนใกล้มาแล้วอะไรประมาณเนี้ย ถ้าไปปักในแจกันให้คนแก่ ให้คนแก่บ้านพักคนชราที่ว่าออกไปไหนมาไหนไม่ได้เนาะ เอาดอกไม้อันนี้ไปปักในแจกันให้เขา เขาก็จะรู้สึกสดชื่น เออ มันใกล้แหละ ใกล้จะหน้าร้อนแล้ว แล้วมันไม่มีกลิ่นด้วย สำหรับคนที่แพ้กลิ่นดอกไม้ก็เหมาะเลยจ้ะ มันไม่มีกลิ่น ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ ในสวนสาธารณะมีต้นไม้แบบเก่าแก่ มีคลองหนองบึง มีผักกูดด้วย แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นสวนสาธารณะ มาเก็บไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวโดนว่าเอา มันก็ชอบขึ้นแต่ที่ ป่าตามป่าอนุรักษ์ซะด้วยนะ ผักกงผักกูดนี่ก็ได้ <laughs> ขึ้นเต็มเลยเลยตรงนี้ หน่อไม้ฝรั่งก็มีจ้ะ เอ้ย ไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่ง คนไทยเรียกผักบุ้งฝรั่ง ทำไมเรียกผักบุ้งฝรั่งก็ไม่รู้แหละ มันก็ไม่ได้เหมือนผักบุ้งหรอก แล้วก็ออกรสชาติเปรี้ยวๆ ตอนนี้เราก็เดินไป หาถนนจ้ะ เมื่อก่อนทำงานอยู่แถวนี้แหละ เลิกงานตอนเช้าก็มาเดิน <laughs> มาเดินชมดอกไม้ก่อนกลับบ้าน คลองนี่ไม่ใช่คลอง ที่น้ำไหลประจำจ้ะ เป็นคลองน้อยๆ ก็สดชื่นอยู่ แต่ว่าฟ้าครึ้มๆ เป็นหนาวหนาว สิบองศาเองจ้ะ นี่ สุดแล้ว มันยังบานไม่เต็มที่ ถ้าบานเต็มที่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวไปหมดเลยจ้ะ ตอนนี้เห็นแค่ สีเขียวเขียว พอแล้วเนาะ เดี๋ยวจะยาวเกิน อุ๊ย <laughs> แมวนอนหมอบ อยู่ตรงนั้น ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาความสดชื่นของดอกไม้หน้า ใบไม้ผลิมาให้ดูเรื่อยๆจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า